แจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาทีค่อยบอกจะเลยครับนะ EP นี้ก็จะฝากถึงสำลีนะ สำลีในนิทานเรื่องนี้ก็สิครับนะเอาเป็นว่าเป็นสำลีนะครับนะ ตัวละครใหม่สิครับนะสำลี เป็นไงสำลี เป็นไงสำลี กลุ่มพลังเละแตกแล้วเป็นไง ฮะ เอายังไงต่อสำลี ตอบสิ อีนี่เฉยชาครับ อีนี่เฉยชา คนอย่างอีสำลีนี่มันเฉยชาครับมันไม่สนใจใครหรอกครับนะ ตอนนี้สำลีถังแตกครับ FC ครับนะ ถังแตกไม่ว่า นะครับ พลังเละแตกกันอีกด้วย นะครับ เอาไงต่อมึง นะสำลี มึงตอบมานี่ว่าจะเอาไงต่อ ฟังนะสำลีนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มึงเป็นคนที่เอาใจคนไม่เป็น นะมึงเอาใจคนไม่เป็น หรือว่ามึงตั้งใจที่จะไม่เอาใจใครเลย นะครับมึงควรที่จะต้องเก็บรักษา FC คนที่มีพระคุณกับมึงเอาไว้ แอดมินไหนที่มันเป็นเนื้อร้ายอ่ะมึงควรตัดออกอีสำลี นะ แอดมินที่มันเป็นเนื้อร้ายมึงจะเก็บไว้ทำไม เห็นไหม เฮ้ยแอดมินเนื้อร้ายตัวนี้เนี่ยทำให้ อวตารแสมออกมาเนี่ย จากมึงเนี่ยถอยออกจากมึงเนี่ย ไปช่วยบริวารมึงเนี่ย เพราะแอดมินมึงนั่นแหละ แอดมินไหนเนื้อร้ายมึงควรที่จะเอาออก เห็นไหมแอดมินมึงไปโพสต์พาดพิงหาไอ้แสมเห็นปะ แล้วเป็นไงมึงเป็นไงอะ สุดท้าย ก็มาลงที่มึงหมดทุกอย่างเหตุการณ์มันลงที่มึงหมด แอดมินมึงไปทำแอดมินมึงไปทำชั่วที่ไหน มันก็ไปลงที่มึงหมดไอ้สำลี นะครับ ก็อยากจะฝากถึงสำลีนะครับนะว่า มึงจะทำอะไรเนี่ยมึงคิดพิจารณาสักนิดนึง นะกรุณาดู ประแจของมึงด้วย นะประแจของมึงพามึงพัง นะครับ คนอย่างมึงนะครับนะ ไม่ทุกข์ร้อนอะไรหรอกทุกวันเนี้ยนะครับของมึงก็ขายไม่ได้ นะครับ ของขายไม่ได้พี่ครับ พี่สำลีของขายไม่ได้นะครับ รู้กันหรือยัง ถ้ามึงได้ใจ FC ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาต้องมาซื้อของมึงเยอะทุกวันนี้ของมึงก็ขายไม่ได้เห็นไหม เป็นเพราะอะไรไอ้สำลี มึงเคยหัดไปย้อนมองตัวเองบ้างไหม ว่าทุกวันเนี่ยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะใคร มึงไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำคนได้สำลีเอ้ย นะ ทุกวันนี้นะครับนะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกๆอย่างเนี่ย นะครับ อย่างอีตรงอีเต้มีปัญหากับอีบงอีบานเนี่ย มึงก็ไม่สามารถที่จะมาระงับเหตุได้ มึงก็พูดแค่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ป้าบานเอาอยู่ค่ะแม่บานเอาอยู่ค่ะ เรื่องของแม่บานคงแก้ปัญหาเขาเอง เราก็ให้กำลังใจกันไปค่ะ พูดแค่นี้ มึงพูดแค่นี้ ฮะ พูดแค่นี้เหรอ หรือว่ายังไง มึงไม่มีสภาวะการเป็นผู้นำเลยดำ สำลี นะสำลีฟังพี่นะ ครับ สำลีถังแตกไปแล้วครับตอนนี้ครับ นะ FC เชื่อป่ะว่าแสมแพมมันซื้อของทีเยอะมากเลยนะ ไอ้แสมนี่มันซื้อของเยอะมากเลย นะครับ มันซื้อของเยอะมากเลยครับ นะ แล้วมันก็ซื้อแจกด้วยนะแจก FC แจกชาวบงแจกชาวบ้าน ทุกวันนี้ครับไปช่วยนู่นแล้วครับ ป้าถุงบ้าง แทนที่ไอ้แสมมันจะมาช่วยอีสำลีไม่เอาแล้วครับไปช่วยป้าถุงบ้าง นะ ไปช่วยทำบุญ ให้กับลุงวอบ้างอะไรบ้างเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง แทนที่เงินตรงนั้นนะครับ สิ่งของตรงนั้นนะครับ จะมาอยู่กับอีดำ ไม่ครับ ไม่ครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ฝากไปถึงนะครับสำลีด้วยนะครับ เอาไงต่อกูถามเลยเอาไงต่อ มึงจะเอาไงต่อ ฮะ มึงจะเอาไงต่อมึงตอบหน่อยดิ นะครับไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรไม่สนใจอะไร ใครจะอะไรไงกูไม่สนใจ นะครับไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย ชีวิต นะครับ ไม่สนใครใครนั้น ขนาดพ่อแม่มันยังไม่สนเลยมันยังไม่สนใจใคร ถอยได้ถอย นะ เรา มาติดตามคดี นะครับ พวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกกินหญ้าแล้วทีนึง เนี่ยไอ้แสมมันเริ่มตาสว่างแล้ว ไอ้แสมมันเริ่มตาสว่างแล้วทุกอย่างมันเริ่มตาสว่างหมดแล้ว พวกมึงเมื่อไหร่ตาสว่างแล้วทีนึง นะครับ ไอ้พวกริ้วล้อเนี่ย พวก FC กินหญ้าของอีสำลีเนี่ยนะ ผมบอกไว้เลยนะครับนะ อีพวกนี้คือตัวปัญหา พวกนี้ครับคือตัวปัญหา จำผมไว้นะครับ พวกนี้นะคือตัวปัญหาหลักเลย ให้กับ อีสำลีเลย แทนที่มึงจะเอาคนที่เขาดีๆกับมึงไว้เอาคนที่สนับสนุนมึงไว้มึงไม่มี นะสำลีนะ ก็ฝากไว้ที่ให้สำลีด้วยนะครับนะ ฝากคิดด้วยนะ ครับ แอดมินมึงพาพัง นะครับมันจะพังทุกอย่างแหละมึงเชื่อกูดิ หลังจากนี้มันจะพังอีกมันไม่ใช่พังแค่นี้ มันจะพังอีก นะมึงจำคำกูไว้ ฝากไว้มึงคิดพิจารณา ไอ้สำลีนะ มึงเป็นคนชอบบิดทุกอย่าง บิดนู่นบิดนี่บิดนั่นบิดไปเรื่อยแล้วมึงเป็นคนชอบเหลี่ยม โอเคนะสำลีนะ แค่นี้นะ